สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ว่าจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเปิดถุงช็อปกับข้าวนะคะ เพราะโอไม่ได้ทำเปิดถุงช็อปกับข้าวตั้งนานแล้วนะ โอก็เลยแบบว่าเอออ่ะไหนๆก็ต้องบุญไม่อยู่แล้วโอไปซื้อกับข้าวมาด้วย แล้วก็เลยมีอ่ะมีเวลาก็ทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะว่ากับข้าวหรืออาหารการกินที่เยอรมันนะคะเออ มันมีอะไรมั่งและแตกต่างจากเมืองไทยมั่งอะไรยังไงนะคะ คือโอ โอใช้แอปของโอไปช็อปที่โอไปซื้อกับข้าวที่ Lidl ค่ะ แล้วโอว่าใช้แอปของ Lidl เอ่อ จ่ายเป็นเป็น PayPal เนาะจ่าย จากเอ่อ เอ่อ คิว อาร์ code ค่ะเอ่อพ่อทบุญไม่ได้ให้เป็นเงินสดโอมาแล้วเขาทำแบบ แบบเป็นเอ่อ คิว อาร์ code ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สแกนไปตรงตรงที่เครื่องจ่าย เงินนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงที่แบบมีโคโรนามาการหยิบจับใช้สอยเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะ เปลี่ยนแปลง นะคะ โอก็เลยเออพ่อบุญก็เลย เอ่อ ให้โอจ่ายกับมือถือค่ะ เราก็แค่สแกนมือถือไปที่ที่เราไม่ต้องสัมผัสกับอะไรใช่ไหมแต่ว่าเราไปซื้อข้าวเราก็ต้องหยิบจับอาหารอยู่แล้วเนาะ โอก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะบุญให้ทำแบบนี้ก็เลยอะทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ แล้วโอก็ไม่ได้ใบเสร็จมาค่ะโอก็ไม่รู้ด้วยว่าราคา อาหารทั้งหมด เท่าไหร่แต่โอจ่ายไปนะทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดทั้งหมดที่โอจ่ายไปเป็นเงิน ห้าสิบห้าสิบสามยูโรนิดๆค่ะเกือบห้าสิบสี่แล้วแหละโอจ่ายไป เราไม่ได้ใบเสร็จมาแต่ว่าสลิปอะค่ะไม่ใช่สลิปสิเอ่อ เอ่อ เงินที่เราจ่ายไปมันจะเข้ามาอยู่ใน ดูในมือถือได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไม่มีสลิปกับข้าวให้เราอะไรเงี้ยโอก็เลยบอกว่าเออเพราะว่าโอถ้าเออ เราก็ดูไม่เป็นด้วยเพราะนุบุญทำไว้ให้โอเราก็ดูไม่เป็นโอก็ไม่รู้จะทำยังไงโอก็เลยเอาแค่อาหารมารีวิวแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มีคลิป <laughs> อะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติดตามกันเนาะโอก็เลยอ่ะตอนนี้ก็มาทำคลิปรีวิวอาหารเอ่อกับข้าวที่ไปซื้อมาแล้วกันนะคะว่าได้อะไรมามั่งอย่างแรกเลยโอ้ได้เป็นองุ่นค่ะ อันนี้เป็นองุ่นแดงนะคะ หนึ่งแพ็คโอคิดว่าแพ็คนี้น่าอยู่ที่หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะไม่ได้ใบเอ่อไม่ได้บิลมาเนาะ คือพ่อทมุนทำไว้แบบว่าเหมือนลดโลกร้อนไปในตัวคือไม่เอาสลิปแล้วมันเอ่อเราจะเห็นในมือถือค่ะ แต่ว่าโอเข้าไปดูแล้วโอหาไม่เจอโอก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็อันนี้เป็นกะหล่ำดอกค่ะกะหล่ำดอก มันก็ลดราคาอีกนั่นแหละโอก็เลยเอามาหัวหนึ่งเอาหัวเลือกมาหัวเล็กที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเอาไว้มาทำกับข้าวนั่นแหละเนาะแล้วอันนี้เป็น แรดิสนะคะแรดิสโอจะเอามาทำ <coughs> โอจะเอามาทำสลัดให้พ่อทุกมุนเย็นนี้ค่ะก็เลยเอามาด้วยสองสอง สองสองสองพวงเนี่ยนะคะเอามาสองพวง แล้วก็ อันนี้เป็นลูก เอ่อเปียนเนอร์ค่ะ ที่นี่เขาเรียกเปียนเนอร์เนาะบ้านเราก็คล้ายๆกับสาลี่ เนื้อมันจะคล้ายๆสาลี่อ่ะมันจะเป็นสายๆอร่อยดีเอาชอบกิน โอ้มันจะเหมือนอ่ะคล้ายๆฝรั่งค่ะ เวลานั้นโอเอามาทำพริกกับเกลือกินแต่โอจะเลือกที่ลูกแข็งๆลูกนิ่มๆผมไม่ค่อยชอบ นิ่มๆมันจะหวานแต่ว่าคล้ายๆฝรั่งเลยค่ะ คล้ายๆกับฝรั่งเลย เพื่อนๆถ้าถ้าแบบอยากจะเอามาดัดแปลงหรือหาฝรั่งไม่ได้เงี้ยนะคะก็ใช้ลูกเนี้ยค่ะ แล้วก็กินกับพริกกับเกลืออร่อยมากก็ชอบ แล้วก็ได้อันนี้มา เอ่อ Pommes frites หรือว่าเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ หกสิบเก้า เซน หกสิบเก้า เซนหรือไม่ก็ เก้าสิบเก้า เซนประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ ธรรมดา แล้วอันนี้ก็เป็น เอ่อ มันฝรั่ง มันเทศบ้านเราที่มันเป็นสีแดงอ่ะ อันนี้นะคะ ก็เลยได้มาสองแพ็ค แล้วก็อันนี้เป็นไอติมค่ะ นี่เป็นไอติม ไอติมโอริโอ มีสี่อัน มีสี่อัน น่าจะราคาหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวโอเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะละลาย แล้วก็ได้ ใบ สลัดผักสลัดล็อกคูล่า อันนี้โอชอบกินมาก แล้วถ้าเอามาดัดแปลงนะคะ เอามาทอดกับไข่ก็ให้ไข่กับชะอมค่ะ เอามาทำ ใช้แทนชะอมได้ มาทอดไข่นะโอก็ชอบกิน แล้วทำสลัดก็อร่อยค่ะ อันนี้นะผักล็อกคูล่าเนาะ แล้ว อันนี้เป็น ใบโบชัวของที่ร้านของอาทิตย์หน้าโอก็เลยเอามาเดี๋ยวมาดูด้วย แล้วก็ได้ขนมปัง มันเป็นขนมปังแบบนี้ค่ะ ขนมปังแบบนี้นะคะ โอเอามาไว้พรุ่งนี้ไว้ทำอาหารให้ต้นบุญไปกินที่โรงเรียนค่ะ แล้วอันนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นเครื่องแบบว่าเป็นเป็นผักที่ใช้ทำซุปนะคะเอาไว้ต้มซุปกินอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะเอ้ยอากาศร้อนอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้มซุปกิน อร่อยดีเนาะสดซุปร้อนๆ แล้วก็ได้ไข่มาค่ะ ไข่มาอีกสิบใบ นี่เนาะ จริงๆก็ถ้าไข่ส่วนมากพี่สาวจะไปเอาที่ร้านเอ่อ บิโอ ร้านที่แบบเป็นปลอดปลอดสารอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้โอไปแล้วไข่โอหมดพอดีโอก็เลยเอามาด้วยแพ็คหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้เป็นเอ่อ อันนี้มันจะเป็นกาแฟค่ะโอชอบกิน นี่เนาะ เป็นกาแฟแบบว่าเหมือนกับโอริโอคาปูชิโน่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วนี่ได้มาสามอันนะ สามแพ็ค แล้วก็ได้ต้นหอมมาหนึ่งกรัม แล้วก็ได้อันนี้เป็น เอ่อเนยค่ะ เนยเนาะ เอาไว้มาทาขนมปังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ราคาโห ราคามันก็น่าราคารวมๆแล้วซื้อมาทั้งหมดก็จ่ายไปทั้งหมดก็ห้าสิบกว่ายูโรเนาะห้าสิบสามยูโรอะไรเงี้ยก็คิดเป็นเอาไปคูณสามสิบแปดเอารวมแล้วก็ประมาณเดี๋ยวคิดให้ที่หลังแล้วกันเนี่ยค่ะได้มาอันนี้โวจะมาทำสลัดให้พ่อต้นบุญสองแพ็ค แล้วก็ได้เอ่อ อันนี้มา Himbeer เนาะ เนี่ยได้มาหนึ่งแพ็คแล้วก็ พริกหวานเราจะมาทำสลัดเย็นนี้ค่ะ แล้วก็ลูกเอ่อ โคโลราบี้ก็จะมาทำสลัดเย็นนี้ละค่ะแล้วแต่ว่าส่วนมากคนไทยเขาจะเอาไปทำส้มตำโอ๊กก็ชอบเอามาทำส้มตำเพราะว่าตอนมาแรกๆตำใจแต่แครอทจนกินจนแครอทจนตัวเหลืองเลยก็เลยเอาโคโลเปลี่ยนมาเป็นโคโลราบี้อันนี้ดีมากใช้แทนมะละกอได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อบรอกโคลีค่ะไว้มาผัดผัดใส่ผักใส่หมูใส่ไก่อะไรเงี้ยไว้มาผัดเนาะ แล้วก็ได้เนื้อหมูมาค่ะเนื้อหมูอันนี้มีราคาไหมเอ่ย เนื้ออันนี้เป็นเนื้อหมูสับนะคะผสมกับเนื้อวัวส่วนอันนี้เป็นเนื้อ ไก่งวงค่ะไก่งวงสับ ไก่งวงสับได้มาแพ็คหนึ่งอันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ไม่มีราคาบอกอีกเอาไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้เป็นน่องไก่ค่ะน่องไก่คือแบบเดี๋ยวจะมาต้มซุปนะคะก็เลยเอามาด้วยแพ็คหนึ่งแพ็คนี้อยู่ที่ราคาสามสิบเอ้ยสามยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะหนึ่งแพ็คเนาะ แล้วก็ได้อันนี้เป็นเนื้อไก่เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นเนื้อไก่งวงไว้เวลาเวลาผัด ผัดผัดทอดๆอะไรเงี้ยค่ะก็เอามาด้วยเอามาใส่แช่แข็งไว้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้อันนี้เป็นเส้น ก๋วยเตี๋ยวอ่ะยี่ห้อนี้เราชอบกินมันลดราคาหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ แล้วก็อันนี้เป็นสปาเกตตี้ค่ะ ชอบยี่ห้อนี้มันอร่อยดีก็ได้มา หนึ่ง หนึ่งกิโลเนาะหนึ่งกิโลก็ได้มา ก็หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เหมือนกันเนาะถึงเอามาเพราะโอจะซื้อช่วงที่มันลดราคาถ้าไม่ลดราคามันอยู่ที่สองยูโรกว่าๆแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำเหมือนกันหกขวด <coughs> หกขวดเอามาให้ต้นบุญต้นบุญชอบกินมันเป็น มันเป็นมันเป็นน้ำแอปเปิลแล้วก็เสาวรสค่ะ อร่อยต้นบุญชอบเนาะก็เลยเอามาแพ็คหนึ่งก็เอ่อ หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เหมือนกันก็เลยเอามาแพ็คหนึ่งค่ะก็เนี่ยค่ะไม่มีเยอะมากมายเนาะก็จ่ายไป ห้าสิบสามยูโรกว่าๆคิดเป็นเงินก็เกือบพันกว่าบาทไหมคะพันพันกว่าบาทเนาะ ก็เนี่ยค่ะก็ก็จ่ายไปทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เดี๋ยววันนี้เย็นนี้จะทำสลัด สลัดให้พ่อตุ้มบุญพ่อตุ้มบุญบอกว่าอยากกินสลัดโอก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะทำสลัดให้แล้วเนื้อที่ซื้อมาก็จะเอาแช่แข็งไว้จนกว่าโอจะกลับเมืองไทยค่ะก็จะได้มีอาหารกินไปทุกวันทุกวันเพราะว่าจะไม่ซื้อว่าจะไม่ตุนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกลับเมืองไทยแล้วอาหารมันจะเยอะเกินไปอะไรเงี้ยจะทำไม่กินไม่ทัน แล้วก็ ก็เลยซื้อมาแค่แค่เฉพาะที่ ก่อนกลับเมืองไทยนะเพราะว่าพ่อทุกบุญไม่ทำอาหารใช่ไหมคะพอลานั้นเขาก็จะลงไปกินกับยาข้างล่างยาก็จะทำอาหารเผื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะคลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้นะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจโอด้วยนะคะแล้วโอจะกลับหรือไม่ก็ฝากข้อความติชมคอมเมนต์อะไรนะคะแล้วก็เดี๋ยวโอจะกลับไปเยี่ยมไปเยี่ยมพี่ๆทุกทุกคนทุกๆบ้านนะคะคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ